และนะคะ นอกเหนือไปจากเนี่ยนะคะประเด็นเรื่องของคุณอนุทินแล้วเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะของคุณอุ๊งอิ๊งด้วยคุณผู้ฟังปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย ได้ลบชื่อของร้อยตำรวจเอกเฉลิมค่ะออกจากไกลกลุ่มของสสพรรคเพื่อไทยละ ช่วงประมาณหลังจากที่คุณเฉลิมเนี่ยแถลงข่าวคือ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ ลบไลน์ของคุณเฉลิมออกจากกลุ่มเลยไม่รู้ว่าจะขับออกจากพรรคด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้ลบออกจากไลน์ละ ในขณะที่เนี่ยนะคะพอมีปฏิกิริยาออกมาจากพรรคเพื่อไทยแบบนี้ประมาณสัก ตอนทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะคุณวันอยู่บำรุง สมาชิกพรรคพลังประชารัฐและอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็โพสต์ Facebook ค่ะ ว่ายาหมดอายุเหรอคะ แต่ไม่ได้ระบุว่าหมายถึงใครนะคะอ่ะก็เรียกว่าคนละหมัดแล้วค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นระหว่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมแล้วก็คุณวันอยู่บำรุงกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองนะคะหัวหน้าพรรคค่ะ เอาละค่ะมาดูกันที่ Digital Wallet กันเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวกันออกมาแล้วซึ่งตอนเช้านะคะก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะ ว่าก่อนที่รัฐบาลเนี่ยนะคะจะแถลงข่าวเนี่ย นายกได้มีการโพสต์ Facebook นะคะว่า คุณพิชัยนะคะชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะแล้วก็คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจะแถลงข่าวโครงการ Digital Wallet ซึ่งวันนี้แล้วเนี่ยพี่น้องคนไทยทุกคนรัฐบาลพร้อมสำหรับก้าวแรกของโครงการ Digital Wallet แล้ว คุณพิชัยรองนายกเนี่ยพร้อมกับคุณจุลพันธ์และคุณเผ่าภูมิ เตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกให้ประชาชนได้รับทราบรายละเอียดและก็ความชัดเจนตั้งแต่การลงทะเบียนการยืนยันตัวตนแล้วก็การตรวจรับสิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนท่านมีส่วนช่วยมากๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจเราพร้อมแล้วครับวันนี้ก้าวแรกเราจะก้าวไปพร้อมๆกันกับอีกห้าสิบล้านคน และเนี่ยนะคะ ทางด้านคุณภูมิธรรมเวชยชัยเองก็ยืนยันว่าการที่นายกเนี่ยไม่ร่วมแถลงข่าวโครงการ Digital Wallet นั้นจะไม่ถือว่าเป็นการเสียโอกาสค่ะเนื่องจากว่านายกติดภารกิจเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจากทั่วประเทศซึ่งเราทำงานกันเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นนายกรองนายกหรือว่าคุณพิชัยเนี่ยตนเองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการพูดคุยกันตลอดและก็ยังมีคุณจุลพันธ์และก็คุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังอีกซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนในภาพรวมทั้งหมดและจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งยังไงคุณภูมิธรรมเองค่ะก็บอกเลยบอกว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะหากพูดทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลายเรื่องไปหมดและมันก็จะเกิดปัญหาความสับสนเพราะฉะนั้นน่ะนะคะเมื่อวานที่มีการแถลงข่าวเนี่ยจะเป็นภาพรวมในในรายละเอียดค่ะในส่วนที่ประชาชนเกี่ยวข้องกับโครงการโครงการนี้หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของร้านค้าที่มีรายละเอียดเพราะถ้าหากว่ามีคำถามเนี่ยจะได้เคลียร์กันไปเลยทีเดียวเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและนะคะก็จะมี Presentation นะคะที่จะไปทำความเข้าใจกับโครงการโครงการนี้ออกมาอีกด้วย และจากนั้นล่ะค่ะก็มีการแถลงข่าวนะคะตอนช่วงประมาณ สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะคุณพิชัยเนี่ยนะคะพร้อมกับคุณจุลพันธ์แล้วก็คุณเผ่าภูมินะคะก็ร่วมกันแถลงเรื่องของ Digital Wallet โครงการเพื่อประชาชนพร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้ว โดยคุณพิชัยบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่า หลังจากที่ผ่านมานะคะรัฐบาลเนี่ยได้มีการพิจารณารายละเอียดโครงการอย่างรอบคอบและก็สอดคล้องนะคะตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ข้อกฎหมายและก็ระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยได้นำเอาความเห็นของหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะคะมาประกอบการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็รัดกุมซึ่งโครงการนี้ก็มีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจ คุณพิชัยยังบอกด้วยนะคะว่าเมื่อเริ่มดำเนินโครงการแล้วเนี่ยนะคะมันจะก่อให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจค่ะสี่ลูกด้วยกัน โดยพายุหมุนลูกที่หนึ่งก็คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กซึ่งถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปยันรากฐานเลยไปถึงฐานรากและกระจายกันไปพร้อมกันทุกอำเภอทั่วประเทศซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน ส่วนพายุหมุนลูกที่สองก็คือการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าขนาดเล็กกับร้านค้าขนาดใหญ่ พายุหมุนลูกที่สามก็จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าขนาดใหญ่กับร้านค้าขนาดใหญ่ด้วยกัน ก็จะทำให้เกิดการต่อยอดกำลังซื้อการบริโภค หรือว่าสร้างโอกาสในการลงทุนเพื่อประกอบอาชีพ และก็จะมีพายุหมุนลูกที่สี่ตามมา ก็คือพลังการใช้จ่ายของประชาชนแต่ละคนที่จะเกิดผลต่อการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นทวีคูณช่วยฟื้นฟูภาคการผลิตของประเทศและก็สร้างความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย โดยทางรัฐบาลเองก็จะเปิดให้ประชาชนค่ะที่สนใจลงทะเบียนเนี่ยเข้าร่วมโครงการในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนแล้วก็มีกำหนดการที่จะให้เริ่มใช้จ่ายในโครงการภายในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยถามว่าทำไมถึงล่าช้าคิดไปทำไปหรือเปล่า คุณพิชัยบอกว่าถ้าดูโครงการเติมเงินในอดีตเนี่ยท่านสามารถเติมเงินได้แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ฐานรากของประชาชน เราอยากจะเห็นโจทย์ที่หนึ่งก็คือต้องตั้งต้นปัญหาว่ามีเงินในกระเป๋าเพื่อใช้จ่ายไม่ใช่เป็นโครงการอุดหนุนเพราะว่าโครงการโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นแล้วก็น่าจะมีผลในการสร้างความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เติมไปครั้งเดียวก็หวังว่าโครงการโครงการนี้จะสร้างความเชื่อมั่นในประเทศ ส่วนคุณจุลพันธ์เองค่ะก็มีการแถลงถึงคุณสมบัติของประชาชนนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะว่าจะต้องเป็นประชาชนที่มีที่อยู่ในทะเบียนบ้านสัญชาติไทยมีอายุนะคะตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะณวันที่ปิดรับลงทะเบียนคือ สิบห้า กันยายนปี สองห้าหกเจ็ด และไม่เป็นที่ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกินนะคะ แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาท โดยตรวจสอบนะคะข้อมูลเงินฝาก หก ประเภทค่ะคือเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับเงินฝากแล้วก็ผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันกับข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า โดยคุณจุลพันธ์บอกเลยนะคะว่าเงินฝากที่ว่านี้ให้หมายความไปถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้นและไม่รวมไปถึงเงินฝากในบัญชีร่วมและก็เป็นเงินฝากณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะปี หกเจ็ด ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการและโครงการอื่นๆของรัฐค่ะ ซึ่งการเปิดลงทะเบียนนั้นนะคะก็จะมีการดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐบนสมาร์ทโฟนโดยที่ไม่มีการจำกัดจำนวนประชาชนนะคะที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการโครงการนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะประชาชนทุกคนค่ะที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและมีคุณสมบัติครบถ้วนก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะก็มีการประมาณการเอาไว้นะคะว่าตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคนด้วยกันที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ส่วนการลงทะเบียนนะคะประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ระหว่างเตรียมการค่ะให้เข้าร่วมโครงการได้ในระยะต่อไปโดยจะให้มีการลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนนะคะผ่านช่องทางที่กำหนดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติและสถานะบุคคลและที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันกับกลุ่มนะคะผู้มีสมาร์ทโฟน ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังบอกต่อไปอีกนะคะคุณผู้ฟังค่ะว่าในส่วนการใช้จ่ายเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะแต่ว่าการใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าจากร้านค้าเนี่ยจะทำได้ในวงแคบกว่าการใช้สิทธิ์ของประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนนะคะจะสามารถใช้งานได้สะดวกกว่าค่ะก็แนะนำให้พยายามลงทะเบียนผ่านทางสมาร์ทโฟนก่อนเป็นลำดับแรกและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะสำหรับการลงทะเบียนร้านค้าเบื้องต้นในกำหนดเอาไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมซึ่งก็จะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติมนะคะเพื่อแจ้งเกี่ยวกับคุณสมบัติของร้านค้าช่องทางและก็วิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการและเงื่อนไขอื่นๆให้ได้ทราบกันต่อไป ส่วนเรื่องของการใช้จ่ายนะคะในโครงการก็มีรายละเอียดค่ะก็คือจะเริ่มใช้จ่ายได้ในไตรมาสสี่นะคะของปีนี้และก็เงื่อนไขการใช้จ่ายเนี่ยนะคะกับการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าเนี่ยประชาชนจะสามารถใช้จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็กค่ะรวมไปถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่น และก็ในการซื้อสินค้าเนี่ยนะคะถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยมีที่อยู่นะคะตามทะเบียนบ้านในอำเภอใดก็ตามเนี่ยก็ต้องซื้อสินค้าจากร้านค้าในอำเภอเดียวกันเท่านั้นค่ะและก็ต้องซื้อขายแบบพบหน้าเนี่ยนะคะซึ่งคำว่าซื้อขายแบบพบหน้าเนี่ยจะมีการตรวจสอบนะคะที่อยู่ของร้านค้าตามที่ลงทะเบียนโครงการที่อยู่ของประชาชนตามทะเบียนบ้านในขณะที่ลงทะเบียนโครงการแล้วก็พิกัดที่อยู่ของประชาชนในขณะที่มีการใช้จ่ายเนี่ยนะคะกับร้านค้าเนี่ยก็ต้องอยู่ในเขตอำเภอเดียวกันค่ะซึ่งการชำระเงินเนี่ยนะคะมันถึงจะสมบูรณ์ และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้านะคะซึ่งร้านค้าทุกประเภทเนี่ยสามารถซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้และไม่มีการกำหนดเงื่อนไขค่ะว่าต้องเป็นการซื้อขายแบบพบหน้าจึงซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้แม้ว่าจะอยู่ต่างพื้นที่และสำหรับประเภทสินค้าค่ะสินค้าทุกประเภทนั้นสามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะยกเว้นสินค้า negative list อย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็เครื่องมือสื่อสารค่ะและยังไงก็ตามเนี่ยนะคะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็อาจจะพิจารณาแก้ไขปรับปรุงรายการสินค้า negative list นะคะเพิ่มเติมอีกซึ่งการใช้จ่ายภายใต้โครงการนี้ก็จะไม่รวมไปถึงบริการต่างๆนะคะ ส่วนในด้านของคุณเผ่าภูมิค่ะก็มีการแถลงในส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะคุณผู้ฟังคะก็คือรูปแบบที่หนึ่งการยืนยันตัวตนแล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการค่ะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงวันที่สิบห้ากันยายนรูปแบบที่สองก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐคือมาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วถึงค่อยมาลงทะเบียนเนี่ยเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนซึ่งก็จะทำให้คงเหลือขั้นตอนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปซึ่งง่ายและก็รวดเร็วกว่า โดยคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะผ่าน Digital Wallet เนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนำเสนอรายละเอียดนะคะของโครงการต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะว่าพอปรับวงเงินเหลือ สี่จุดห้า แสนล้านเนี่ยมันจะส่งผลต่อ จี ดี พี เท่าไหร่รวมไปถึงจะทำให้รัฐบาลนั้นจะเก็บภาษีได้เท่าไหร่ คุณภูมิคุณเผ่าภูมิเนี่ยนะคะก็บอกว่าเวลารัฐบาลเนี่ยประเมิน จี ดี พี เนี่ยจะประเมินจากความจริงค่ะไม่เคยประเมิน จี ดี พี จากตัวเลข ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านคน ผลที่จะกระทบในเชิงบวกถูกประเมินจากตัวเลข แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มาใช้สิทธิ์อยู่แล้วและเนื่องจากโครงการนี้มันไม่เหมือนกับโครงการที่ผ่านมาไม่สามารถอ้างอิงข้อมูลทางวิชาการข้อมูลจากงานวิจัยหรือว่าอะไรต่างๆที่มีผลต่อเศรษฐกิจเท่าไหร่อย่างแน่ชัดนักกระบวนการนี้เป็นกระบวนการใหม่ทั้งการป้องกันไม่ให้นำไปเพื่อออมทรัพย์ไม่ซื้อสินค้าอบายมุขมีการกำหนดเงื่อนไขให้ใช้หมู่บ้านชุมชนเพื่อให้เกิดการสร้างการผลิตสร้างเงื่อนไขให้ไปใช้ต่ออีกรอบก่อนที่จะมาขึ้นเงินเพราะฉะนั้นไม่สามารถนำงานวิจัยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมาคำนวณได้ส่วนใหญ่ก็ประเมินจากการซื้อขายแล้วก็มองมุมกว้างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะเก็บภาษีได้เท่าไหร่ การันตีว่าเงินบาทเนี่ยจะต้องมีภาษีเข้าสู่รัฐบาล ทุกเงินบาทนะคะจะต้องมีภาษีเข้าสู่รัฐบาลก็กำหนดเงื่อนไขเอาไว้ว่าร้านค้าที่ลงทะเบียนเนี่ยจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบการเสียภาษีเท่านั้นนั่นเอง ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีความมั่นใจว่าการบริหารงบประมาณในสองปีงบประมาณเนี่ยมันได้อย่างเพียงพอใช่ไหมและถ้าหากว่าไม่พอแล้วจะมีมาตรการอะไรรองรับยังไง คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังยืนยันโดยกรอบที่มีอยู่ว่าสามารถบริหารจัดการได้ พอถามต่ออีกว่าก่อนหน้านี้ปปช.ก็เคยมีข้อกังวลเรื่องการทุจริตต่างๆได้เตรียมวางระบบป้องกันเอาไว้ยังไง คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ทุกครั้งเนี่ยนายกเน้นย้ำเรื่องของการป้องกันการทุจริตและไม่เคยได้ยินเรื่องการทุจริตในโครงการก็เชื่อว่าการทุจริตของภาครัฐเองเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะมีผู้รับก็คือประชาชน เพราะฉะนั้นรัฐจะระมัดระวังในเรื่องของการทุจริตเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยรัฐบาลได้ตัดสิทธิ์บุคคลที่ละเมิดเงื่อนไขหรือว่าผิดกฎโครงการรัฐในอดีตไปแล้วอีกทั้งรัฐบาลได้ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อติดตามการใช้เงินและก็มีการประชุมหลายครั้งเพื่อที่จะใช้กลไกต่างๆเนี่ยป้องกันการทุจริตอย่างเข้มข้น พอถามถึงความพร้อมของแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าตอนนี้ในแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะยังไม่ได้เปิดให้ยืนยันสิทธิ์นะคะสำหรับโครงการ Digital Wallet ค่ะแต่ว่าสามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันเพื่อทำการยืนยันตัวตนเอาไว้ก่อนได้แล้วก็ในวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยจะขึ้นปุ่มให้ยืนยันสิทธิ์นะคะคือปุ่มให้ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์แต่ถ้าหากว่าประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากเนี่ยอาจจะทำให้แอปพลิเคชันเกิดการ delay บ้างเป็นปกติแต่ยืนยันว่าสามารถรองรับได้แต่ว่าอาจจะใช้เวลามากกว่าปกติส่วนวันเวลาการลงทะเบียนก็คือเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่หนึ่งสิงหาคมลงทะเบียนกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงและคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะรวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในการแถลงข่าวครั้งต่อไปก็จะมีการแถลงข่าวทั้งหมดนะคะสามครั้งด้วยกันนะคะผู้ฟังคะเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกส่วนสาเหตุที่ไม่ชี้แจงในครั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนและก็ต้องการจะเน้นไปที่กลุ่มบุคคลที่มีสมาร์ทโฟนซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดโดยการแถลงครั้งถัดไปเนี่ยจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนกันยายนค่ะ